ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ยังมีความคิดเห็นออกมานะบอกว่าขอให้ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยหยุดการแสดงความคิดเห็นในลักษณะที่ให้สัมภาษณ์หรือลักษณะใดๆก็ตามที่จะเป็นการชี้นำสังคมสวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับล้วงลึกการเมือง ศาลรัฐธรรมนูญออกมาเตือน ก้าวไกลไม่ให้มีการสัมภาษณ์หรือแสดงความคิดเห็นในลักษณะชี้นำสังคมล่าสุดเรื่องของคดียุบพรรคก้าวไกลท่านผู้ชมก็มาถึงช่วงที่ตัวพรรคก้าวไกลเนี่ยได้มีการส่งคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาไปถึงศาลรัฐธรรมนูญนะอันนี้เป็นการส่งเนี่ยเป็นการเลื่อนส่งคำชี้แจงครั้งที่สามก่อนหน้านี้ศาลก็จะให้ระยะเวลาสิบห้าวันในการส่งคำชี้แจงล่าสุดครั้งที่สามนี้ถึงเมื่อวันที่สองมิถุนายนแต่มันตรงวันเสาร์เขาก็เลยมาส่งเป็นวันที่สี่มิถุนายนแทนเมื่อวานเนี่ยตัวศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็มีการรับเรื่องคำชี้แจงของทางก้าวไกลไปแล้วแล้วก็นัดหมายคราวหน้าเนี่ยท่านผู้ชมว่าจะมีการประชุมเรื่องของการยุบพรรคก้าวไกลเนี่ย วันที่สิบสองมิถุนายนแต่ว่านอกเหนือจากการรับคำชี้แจงของตัวพรรคก้าวไกลแล้วเนี่ยทางศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ยังมีความคิดเห็นออกมานะบอกว่าขอให้ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยหยุดการแสดงความคิดเห็นในลักษณะที่ให้สัมภาษณ์หรือลักษณะใดๆก็ตามที่จะเป็นการชี้นำสังคมเพราะตรงนี้เนี่ยศาลบอกว่ามันไปกระทบกระบวนการในการพิจารณาของศาลนี่ก็เป็นคำสั่งห้ามของทางเรียกว่าศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ ส่วนตัวพรรคก้าวไกลเนี่ยท่านผู้ชมก็อย่างที่บอกก็คือว่าก่อนหน้านี้เขา นัดหมายนะกับสังคมว่าจะมีการแถลงให้ประชาชนรับทราบเนี่ยวันที่เก้ามิถุนายนเกี่ยวกับคำชี้แจงเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเชื่อว่าก้าวไกลก็ต้องทบทวนใหม่แล้วไอ้ที่บอกว่าจะออกมาชี้แจงวันที่เก้ามิถุนายนนี้ก็อาจจะเลื่อนหรืออาจจะต้องระงับออกไปไม่งั้นเข้าข่ายนะท่านผู้ชมนะอาจจะเป็นการเข้าข่ายในลักษณะเหมือนการไปฝ่าฝืนคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกันก็คือว่ากรณีที่ก้าวไกลเนี่ยเรียกว่าถูก ยื่นเรื่องไปเหมือนกันให้มีการเรียกว่าพิจารณาเรื่องของการทำผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงของสสสี่สิบสี่คนของพรรคก้าวไกลที่ไปลงชื่อให้มีการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยล่าสุดทางปปชนะโดยเลขาปปชเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ย ทางปปชจะไม่มีการพิจารณาแบบเหมาเข่งนะสสแต่ว่าจะดูรายละเอียดของแต่ละคนสสสี่สิบสี่คนของก้าวไกลเนี่ยว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรแล้วก็เชื่อมั่นว่าเนี่ยตัวปปชเนี่ยจะพิจารณาคดีนี้ไม่ช้า ก็สี่สิบสี่คนของก้าวไกลก็หนาวหนาวร้อนๆกับเรื่องนี้แต่ว่าเท่าที่ตัวเลขาปปชออกมาพูดเนี่ยคดีนี้ไม่เหมาเข่งนะแล้วก็จะพิจารณาเป็นรายบุคคลส่วนปลายทางจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปนี่คือสองเรื่องของก้าวไกลเกี่ยวกับกรณีของการยุบพรรคแล้วก็การลงโทษความผิดกรณีผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง